สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาแปลงโฉมนะคะ น้องชักกี้น้อยของเรานะคะ ว่าเพื่อนๆเชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าหัวเรายังเป็นชักกี้เนาะเราว่าแต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวไปเป็นตัวอื่นๆเนี่ย ลักษณะของน้องชักกี้ของเราเนี่ยยังจะน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราจะมีเหลือแต่หัวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวน้องชักกี้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดู character ต่างๆของน้องชักกี้ของเราค่ะ อ๋อ เป็นยังไงบ้างนะคะ ดู เซ็กซี่ไหมนะคะ นี่นะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของน้องชักกี้ที่มีความเซ็กซี่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้คือ อุ้ยโอ้ยแบะ คอหลุด นะคะ โอ้เซ็กซี่มากเลยนะคะ ตัวนี้คือตัวของอะไรจำได้ไหมนะคะ ตัวนี้คือตัวของเนสโกะจัง เอาหัวคืนมา ลำดับต่อไปค่ะ ถ้าอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็นยังไงบ้าง ชักกี้ เป็นไงคะ ดูเท่ขึ้นมาไหมโอ้ยน่ารักเท่มากเลย หล่อเท่มากเลยนะคะ อันนี้คือชักกี้นะคะที่มาในร่างของ tiger mask นะคะ ก็คือหน้ากากเสือของเรานั่นเอง ตัวนี้ค่ะ มาดูซิว่าถ้า ชักกี้นะคะ ในมุมนี้น่ากลัวไหม ชักกี้เป็นผู้หญิงไปแล้วนะคะนี่อันนี้เราลองใส่แล้วลองยืนให้แบบดูหลอนๆขึ้นมานี่หลอนขึ้นมาไหมนะคะอันนี้คือตัวของอะไรมีใครเดาถูกไหมเอ่ยนะคะ ตัวนี้คือ The Ring นะคะ หัวคืนไป มันก็คือ The Ring นั่นเองจึ๊บนะคะ The Ring นะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูซิว่าชักกี้อยากจะเป็นอะไรอีกนะคะ แล้วถ้าชักกี้เนี่ยอยากจะเป็นมิตรที่ดีกับมนุษย์ล่ะ ดูเป็นมิตรที่ดีกับมนุษย์ขึ้นมาไหมนะคะ โอ้กอด ทำไมอุ้ย <laughs> ทำไมคนที่โดนกอดรู้สึกแบบ สยดสยองนะคะ อันนี้ชักกี้ก็จะเป็นมิตรที่ดีกับมนุษย์นะคะ นะคะ อันนี้คือจากเรื่องอะไรรู้ไหมเอ่ยนะคะน่าเห็นตัวสีก็น่าจะรู้แล้วเนอะให้ดูหันข้าง ให้ดูหลายๆมิตินะคะ ว่าชักกี้เป็นมิตรที่ดีกับมนุษย์มากๆเลย นะคะ อันนี้คือชักกี้ว้าย แป๊บเดียวมนุษย์หัวหลุดเลยเหรอ นะคะ อันนี้คือชักกี้นะคะ แล้วก็มาในคราบอีทีเพื่อนรักนะคะ ใช่จริงๆไหมนะคะ เอาหัวจริงๆมันมาใส่กัน ทำไมพอเอาเข้าจริงๆแล้วมันดูแบบโอ้โหซาบซึ้งมากเลยนะคะ แต่ชักกี้ของเรามันไม่ทำให้ซาบซึ้งเลย ลำดับต่อไปค่ะ นะคะ ถ้าชักกี้ใส่ทักซิโดล่ะคะดูดีขึ้นมามั้งไหมอ๋อก็ดูสยองขวัญเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือชักกี้นะคะในตัวของซอค่ะ ซอแบบนี้นะคะลำดับต่อมาค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนชักกี้ให้เป็นหุ่นรบในอนาคตล่ะคะนี่ เป็นไงล่ะเธอเซ็กซี่ไหม เป็นไงล่ะอ้าย ก็ได้อยู่นะฉันคือชักกี้จ้ะเธอ ฉันคือชักกี้จ้ะเธอนะคะ อันนี้คือชักกี้นะคะ ในตัวของไปดูใกล้ๆซิเป็นไง โอเคไหม ได้อยู่ไหมลุคนี้ ชอบไหม นะคะ อันนี้คือหัวชักกี้ค่ะ แต่ว่าตัวเนี่ยเป็นของ Lady นะคะ ในเรื่องคอบรานั่นเองค่ะ ลำดับต่อไป เฮ้ย แล้วถ้า ชักกี้แต่ว่า เป็นในโครงกระดูกล่ะ พี่ดาดา นะคะ ชักกี้กับกระดูกโครงกระดูกพี่ดาดานะคะ เป็นไงล่ะ น่ารักไหมดาดาดา ดาดาดา อ่าฮะ อ่าฮะมาดูใกล้ๆสิได้อยู่นะ ก็หลอนๆอีกแบบไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่ชักกี้กับหัวโครงกระดูกพี่ดาดานะคะไอ้ทำไมมือสั่นล่ะ กลัวเหรอทำไมพี่ชักกี้หัวสั่นจังเลยนะคะ อ๋อทำไมไม่จับละ น่ากลัวเหมือนกันเนอะลำดับต่อไปเอาหัวเดี๋ยวเอาหัวจริงๆมาเฉลยก่อนนะคะ หัวจริงๆเป็นแบบนี้นะคะ พี่ชักกี้กับหัวกระดูกพี่ดาดานะคะลำดับต่อไปค่ะ ถ้าพี่ชักกี้มาในรูปแบบของ พระเอกของเราพระเอกของเรามาแล้วจ้า มันจะดูหล่อเท่เหล่ท่อคะแค่ไหนนะคะ เป็นไงล่ะ นี่เธอมาว่าพี่ชักกี้ไม่ได้นะ พี่ชักกี้ดูเหล่ท่อมากเลยนะ เห็นไหมเหล่ท่อมากๆเลยนะคะ มาดูใกล้ๆ อย่านะ อย่ามามีเรื่องกับพี่ชักกี้นะ เดี๋ยวพี่ชักกี้ยิงให้นะ ตุ้ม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  นี่เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราเอาหัวจริงคืนเขาก่อนนะคะ นี่คือหัวของครอปป้านั่นเองค่ะ ถ้าพี่ชักกี้มาในลุคของตัวตลกอะทำไมตัวตลกมันใหญ่จังอะ ถ้าตัวตลกเล็กๆมันอาจจะน่ารักนะ พอตัวตลกใหญ่ๆนี่พี่ชักกี้ดูไม่สมส่วนเลย เหมือนเด็กขาดสารอาหารนะคะ อันนี้คือพี่ชักกี้นะคะ กับตัวของ Pennywise ค่ะ แบบนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะแล้วถ้ามันไม่ใช่คนล่ะพี่ชักกี้ของเราเนี่ยจะรอดไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กัน เธอ ฉันคือชักกี้ โอ้ยหัวบิดได้ด้วยนะคะร้อนมากๆหัวบิดเองได้นะคะนี่คือพี่ชักกี้นะคะที่มีร่างเป็น มิกิค่ะแห่งปรสิตเดรัจฉานนั่นเองค่ะเฮ้ยน่ารักดีนะแปลกๆดีพี่ชักกี้ แปลกๆดีเนาะสวยไหมชอบไหม นะคะลำดับต่อไปค่ะ ดูแบบเป็นนักรบหน่อย นักรบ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  พี่ชักกี้จะดูหล่อเท่แค่ไหนนะคะนี่อ้าวหัวหลุด นะคะ พี่ชักกี้นะคะในคราบของนักรบปลาหมึกของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือหัวของอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรอะสิมันจะเป็นปลาหมึกปลาหมึกอย่างเงี้ยมนุษย์ปลาหมึกอะแบบนี้นะคะอันนี้ก็เอาหัวพี่ชักกี้ไปใส่นะคะลำดับต่อมา อ๋อหมดแล้ว ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่เราทำการรีวิวหัวพี่ชักกี้นะคะแต่ว่าตัวเป็นตัวอื่นซึ่งเราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีตัวไหนเหมาะสมกับตัวนี้เท่ากับตัวของพี่ชักกี้จริงๆนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนหรือว่าเพื่อนๆชอบให้พี่ชักกี้เป็นหัวพี่ชักกี้แล้วก็ตัวเป็นในลุคไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะส่วนตัวเราก็ชอบหลายอันเลยนะเราชอบมิกิเราก็ชอบนะเราชอบ ET ก็ชอบนะมันก็ดูแบบหลอนๆตลกๆดีเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมมากๆค่ะ ชอบไม่ชอบอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ